สวัสดีครับ ผมก็จะมาแนะนำให้กับลูกค้าที่ซื้อ Breakout board ตัวนี้ไปนะครับว่าเราจะมาเซต Mach3 กันแบบไหนกันยังไงนะครับ โอเคเราเข้าที่โปรแกรม Mach3 เลยนะครับจะเอาแบบสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับ เซตตัวแรกก็ไปที่ Config ก่อนเลยครับ แล้วก็ไป Select Native Unit ก็คือเลือก หน่วยที่เราวาดมาว่าเราจะใช้แบบมิลหรือว่าแบบนิ้ว ซึ่งตัวนี้เราเซตมาจากตัว G code ที่เราวาดขึ้นมานะครับ ถ้าเราเป็นมิลเราก็เลือกมิลถ้าเป็นนิ้วเราก็เลือกนิ้ว กดโอเค มาตัวที่ 2 ก็เป็น Port and Pin ก็คือเพื่อที่จะให้ คอมพิวเตอร์ หรือโปรแกรม Mach3 เนี่ยรับรู้ว่า เราต่อเข้ากับทาง คอมพิวเตอร์ที่พอร์ตไหนบ้าง ตัวนี้ ผมใช้ตัว พอร์ต Parallel port ของตัวที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันมาเป็นเบอร์ 0x378 ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถดูได้ที่ ตัว ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่ System นะครับ แล้วก็ไป Hardware Device Manager มันก็จะมีตัวพอร์ตตัวนี้ครับ แล้วก็เป็น Printer Port คลิก แล้วก็มาดูที่ Resource มัน เนี่ยมันจะออกมาเป็น 0378 นี่ก็คือ address ที่เราจะต้องตั้งขึ้น ซึ่งถ้าเราใช้พวก parallel PCI to parallel พวกเนี้ย เวลาเรามาเสียบ มันเข้าไปที่ตัว PCI card แล้วเนี่ย ค่าพวกนี้มันจะโชว์ออกมาให้เรารู้ว่าเราจะมาเซตที่พอร์ต ของตัว Mach3 ตรงนี้ยังไง ซึ่งหลักการมันก็ มีอยู่เพียงเท่านี้ อยู่ที่ว่าเราจะใช้พอร์ต 1 หรือพอร์ต 2 ก็คือเราก็ถ้าเราจะเลือกใช้พอร์ต 1 เราก็ติ๊กถูก ถ้าเลือกใช้พอร์ต 2 ตรงนี้เราก็ติ๊กถูกที่พอร์ต enable ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็คลิกตามตรงนี้ไปแล้วกันครับ kernel speed ก็คือ speed ที่จะต้องใช้เป็นพื้นฐานของมัน ตั้งตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มาช่องที่ 2 คือ motor output ตั้งตามนี้เลยนะครับ 2 3 4 5 6 7 ถ้าจะใช้แกน A นี่ก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ก็ถ้าจะใช้แกน A มันก็จะเป็น 8 9 แล้วก็ตั้งตามนี้เลยนะครับ Step Row ส่วน Spindle ตัวนี้ก็คือถ้าเราต้องการจะใช้ Punch Width Mod ของตัว เดี๋ยวจะให้ดูกลับไปดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับ สัญญาณ0ถึง10 โวลต์ออกมา เพื่อไป control อินเวอร์เตอร์ ว่าเราจะปรับ ความเร็วรอบของอินเวอร์เตอร์โดยผ่านโปรแกรม Mach 3 ซึ่งถ้าเราปรับที่ตัว โปรแกรม Mach 3 นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาตรงนี้ปรับตามนี้ไปก่อนเลยกันนะครับ แล้วก็ apply แล้วก็โอเคไป เนี่ยครับ ถ้าเราจะมาปรับความเร็วรอบของ spindle ที่ผ่านอินเวอร์เตอร์เราก็สามารถปรับที่ตัวนี้ได้ ตัว output 0ถึง10 โวลต์มันก็จะขยับตามขึ้นลง คือจะขยับถ้าลงมาข้างล่างมันก็จะเป็น 0 โวลต์ แล้วก็ไล่ขึ้นไป มันก็จะไปถึงจนสุดที่ 10 โวลต์ ซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์มันก็ เอาไป control ความเร็ว คือเอา0ถึง10 โวลต์ไปใช้อ่านค่าเพื่อ control ความเร็วนั่นเอง โอเค กลับไปที่ port and pin ต่อ คือถ้าเราจะใช้0ถึง10 โวลต์เนี่ยเราก็มาติ๊กค่าเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้เราก็ไม่ต้องไปติ๊กตรงนี้มันก็ได้ก็ไม่ต้องใช้ตรงนี้มันก็ได้ อันนี้เป็นลบก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยว โอเค แล้วก็ไป apply มัน ถ้าเราไม่ใช้แกน A ก็ติ๊กออกนะครับ แต่ถ้าใช้แกน A ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วก็มาดูที่ input signal input signal ก็ไปคลิกตามนี้เลยนะครับ e stop e stop เราไปดูเราเลือกว่า input ที่เข้ามาเนี่ย เราจะใช้ ตัวไหน เป็นตัว ขาไหนเป็น in stop กลับไปดูที่ breakout board ไหม นี่ครับ ตัว breakout board ก็จะเป็น ตัว ที่ตรงนี้จริงๆไม่ต้องตามตัวหนังสือตัวนี้ก็ได้นะ เราจะเลือกใช้ input ตัวไหนก็ได้ แต่เราต้องไปตั้งหน้าจอตรงนั้น ตรง Mach 3ครับว่าเราจะใช้เป็นขาอะไร นี่ครับ จริงๆมันบอกว่า P10 เป็น e stop แต่เมื่อกี้ผมตั้ง P15 เป็น e stop ซึ่งตัวอื่นเราก็จะสามารถใช้เป็นตัวไหนก็ได้ แต่เราต้องบอกให้ Mach 3มันรับรู้เท่านั้นเอง เลยที่ตัวสวิตช์ต่างๆ นี้ต้องเทียบกับกาวนะครับ คือเส้นนี้ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปตั้งเป็น P10 แทนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งง นี่ครับ เป็น P10 ก็ apply ส่วนพวก limit สวิตช์ต่างๆ นี่ต้องลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าจะเซต ค่า limit ยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ auto setup ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดตรงนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะบอกว่าเราจะต้องการตั้ง limit อะไรบ้าง เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเลือกเลย ถ้าเราสมมติจะตั้ง limit switch x x limit switch เป็นบวกบวกบวกเนี่ย เราก็กด auto set ปุ๊บ เราก็ไปกดที่ ตัว limit switch ตรงที่เราติดตั้งไว้นั่นน่ะพอมันกดปุ๊บไอตัว สัญญาณมันก็จะส่งมาให้รับรู้ทันทีพอดีตอนนี้ผมไม่ได้ติดตั้งไว้ แล้วก็กดโอเคก็คือเราก็ไม่ต้องไปนั่ง จำว่า limit ตัวไหนเป็นตัวไหน มันก็จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้อัตโนมัติทันทีเลยว่าเป็น พอร์ตอะไรนะ pin number อะไรอ๋อพอร์ตเราต้องใส่เข้าไปก่อนครับเป็นพอร์ต1ทุกอย่างเมื่อกี้ที่เราเลือกว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเราใช้พอร์ต1เพราะฉะนั้นทุกตัวตรงเนี้ยที่แสดงพอร์ตมาเนี่ยเราต้องเป็นพอร์ต1ให้หมดเลย Input เช่นเดียวกัน เป็นพอร์ต1แล้วตรงเนี้ย pin number ถ้าเราเมื่อกี้กด auto set up เนี่ยปุ๊บกดที่ตัว limit switch ไอตัว เป็น limit switch จะเป็นลักษณะ3ขาครับเป็นสปริงอย่างนั้นนะฮะ กดไปปุ๊บไปทั่วนี้มันจะขึ้นมาให้เลยว่าเป็น pin number number อะไรเราก็ไม่ต้องไปนั่งจำโอเคต่อไปก็มาดู output signal output signal ตัวบอร์ดนี้ก็คือเป็น ตั้งมาเป็นขา1 17แล้วก็ active low ตัวนี้จะเป็น กลับมาดูตรงนี้นะครับ output signal ก็คือไอเนี้ยครับตัว relay ตัวนี้ มันจะ ทำงานถ้าเราใส่คำสั่ง M3 เข้าไป ปุ๊บไอ้ relay ตัวนี้มันจะช็อตกันก็คือมันจะเหมือนกับหน้าสัมผัสมันจะติดกันก็หมายความว่าเรากดสวิตช์ ถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บ เรากดสวิตช์ปุ๊บเราก็สามารถเอาไป control ตัว spindle หรือว่าเอาไป control พวก อินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆก็ได้ถ้าไป control spindle ก็หมายถึงว่าเราไปสั่งให้มันเปิดปิด เป็นสวิตช์เปิดปิดตัวอินเวอร์เตอร์โดยตรงเลยเอ้ยไม่ใช่อินเวอร์เตอร์เป็น spindle โดยตรงเลยแต่ถ้าอินเวอร์เตอร์มันก็จะมี input ของมันอีกว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน โอเคกลับมาดู breakout board เนี่ยครับรีเลย์เอาสองขานี้ไปใช้เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเราตั้งนี้เราตั้งตรงนี้ output ขา1 output 1นะครับพอร์ต1ขา17เราต้องมาตั้ง spindle ตรงนี้ครับตรง output 1เนี่ย เพราะว่าไอ้คำสั่ง M3 นี่หมายความว่าเวลาเราพิมพ์ M3 ไอ้พิมพ์ M3 เข้า G code หมายถึงว่าเวลาเริ่มโปรแกรมปุ๊บเนี่ย ไอ้ถ้าเจอคำสั่งนี้ ไอ้หน้าสัมผัสรีเลย์ที่เมื่อกี้เราเซตเอาไว้อะมันจะทำงานทันที ก็คือสวิตช์มันจะเปิด ตรงนี้ก็ช่วยให้ เวลางานมันเสร็จเราก็ไม่นั่งปิดตัว spindle เซตตามนี้นะครับ แล้วก็มาดูไอ้ตัวนี้ ไอ้ที่สัญญาณ0ถึง10 โวลต์ ก็คือถ้าเราจะเอาไปใช้เราต้องมาเซต spindle motor output แล้วก็เป็น pulse width mod control ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น frequency base frequency เราตั้งสัก 20 สัญญาณ output จากไอตัว 0ถึง10 โวลต์ออกมามันจะนิ่ง ก็คือถ้าเราไปตั้งน้อยๆเนี่ยสัญญาณมันจะแกว่ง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  ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตั้งสัก 20เนี่ยครับ minimum ก็คือที่เรา ความเร็ว0ตรงนี้ครับ0เมื่อกี้นี้ถ้าเราปรับขึ้นปรับลงเนี่ย ถ้าเป็น0เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 10%แต่ถ้าเป็น maximum ก็จะเป็น maximum ของมัน apply ไปแค่นี้เอง แล้วก็โอเคก็เป็นการตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ส่วนถ้าเราจะมาใช้ตัว pulse width mod นะครับ เราก็ต้องมากด ตรงนี้เราต้องมาตั้งตรงนี้ก่อนครับ กลับไปที่นี่ครับ config แล้วก็ไปที่ spindle pulley แล้วก็เลือก pulley number 1 นะครับ ก็คือ min speed นี่เราเซตให้เป็น 1,000 ก็ได้ครับ ก็คือ speed ที่ต่ำสุด แล้วก็ max speed ก็คือ 24,000 นี่คือ max speed ต้องดู spindle เรานะครับว่า max speed มันเท่าไหร่ แล้วก็มาใส่ค่าตรงนี้เข้าไป แล้วก็โอเค ค่าตรงนี้เนี่ยมันจะมา เวลาจะใช้งานเราก็ใส่ค่า max speed ที่เราเมื่อกี้กำหนดไว้แล้วใส่เข้าไป 24,000 enter เนี่ยครับ มันจะ max speed ที่ 100% ก็จะเป็น 24,000 แต่ว่าถ้าเราจะใช้งานเราก็ กดให้มันทำงานก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมไปตั้ง output ผิดอ๋อต้อง reset ก่อน ลักษณะอย่างเงี้ยครับ แล้วเวลาเรากดอันนี้ลงเนี่ย ไอ้0ถึง10โวลต์มันก็จะขยับตามไอ้บาร์ที่เรากดขึ้นกดลงตรงนี้ โอเค แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ไปดูที่ Motor Tuning Motor Tuning เราก็ เมื่อกี้เราใช้ประมาณ 3 แกนนะครับ ถ้าเราจะใช้แกน A B ตรงนี้เราก็ต้องกลับไปที่ตัว Motor Output นะครับ set tick ถูกให้มันทำงานนะครับ ก็มีแกน x ก็คือตั้ง stepper ตรงนี้รายละเอียดนี่ stepper ก็คือความหมายว่า ใช้เพาจำนวนกี่ลูกเพื่อที่จะขับเคลื่อน ให้ตัวบอลสกรูเนี่ย เดินทางเป็นระยะทาง 1 มิลนะครับ velocity นี่คือความเร็วที่สมมุติกด G0 ความเร็ว มิลลิเมตร per min เนี่ยมันจะมีระยะทางเดินเท่าไหร่ ส่วนมากก็ตั้ง เอาเท่าที่เราจะกำหนดให้มันจำเป็นนะครับ อย่าไปตั้งเร็วไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด step แล้วก็ความเร่งก็คือเวลา เดินเครื่องมันเดินไป แล้วก็เดินย้อนกลับเนี่ย ถ้าเราจะ กำหนดความเร่งไว้ต่ำๆเนี่ย เวลาสมมุติเรากัดงานเดินไปทางนี้ แล้วก็เดินแล้วหยุดย้อนกลับเนี่ยมันจะไม่หยุดทีเดียวมันจะมีแรงเฉื่อย ย้อนกลับไปหน่อย แล้วก็มันจะเหมือนกับว่า มันไม่หยุดทีเดียวเหมือนกับถ้าตั้งไว้สัก300เนี่ยครับ มันก็จะหยุดจึ๊กแล้วก็ไปแล้วงานออกมามันก็จะเป็นรูปทรงที่มันถูกต้องมากกว่า แล้วก็มาดู step pulse อันนี้สำคัญอยู่นะครับ เพื่อ ลดสัญญาณรบกวนต่างๆ ก็คืออันนี้เป็นขนาดของเพาว่าเราจะเซตว่าขนาดของเพา ที่จ่ายให้กับตัว driver ต่างๆเนี่ยจากคอมพิวเตอร์เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ตั้งไว้เลยครับสัก 10 แล้วก็ตัวนี้ตั้งสัก 5 ครับไม่มีอะไรมาก พอตั้งแกนนี้แกน x เสร็จแล้วก็ save ปุ๊บแล้วก็มาตั้งแกน y พอ save ไอ้ step pulse กับ dir pulse เนี่ย มันก็จะ save ให้ทุกแกนเลยอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็นคำสั่งกำหนดขนาดของ เพาว่าเราจะใหญ่หรือเล็กเท่านั้นเอง ตั้งตามนี้ไปเลยก็ได้ครับ ส่วน stepper นี่เราต้องมาดูว่า pitch ball screw เราเท่าไหร่ แล้วก็ velocity ความเร็วณ G0 เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ก็เซตไปทุกแกนที่เราต้องการ อย่าลืมนะครับเซตพอเซตเสร็จเราก็ต้องมา save ตรงนี้ด้วยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่จำแล้วก็กดโอเค ครับผมแล้วก็ หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ที่ให้เครื่องมันสามารถรู้จักกับตัว breakout board ตัวนี้แล้วก็ทำงานได้ ซึ่งรายละเอียด Mach 3 คงต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆถึง หลักการที่จะ ทำให้เครื่องตัวนี้มันทำงานได้เสร็จแล้วก็ save setting save setting แค่นั้นเอง แล้วก็ ก่อนจะปิดโปรแกรมมันก็จะถามเราว่า session มันจะมีคำถามว่าให้ fixture save ไหมเราถ้าเมื่อกี้เราไม่กด fixture ไม่ได้ save ตรงนั้นไว้ มันจะให้เรา fixture save ไหมเราก็ต้อง กด fixture save นะครับ ตัวนี้ผมจะมาอธิบายตัวบอร์ดนี้อีกทีหนึ่งให้มัน รายละเอียด ก็คือตัวนี้มันจะมี จ่ายไฟทางสาย USB นะครับ USB นี่ไม่นำสัญญาณเข้านะครับ เป็นแค่ตัวจ่ายไฟ 5 โวลต์ ไปเลี้ยงให้กับตัวสัญญาณ pulse กับ direction นะครับ ส่วนไอ้24 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ที่เข้าต่อเข้าทางนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะใช้ไอ้สัญญาณ0ถึง10 โวลต์หรือว่าต้องการที่จะ ใช้ชุด พวก limit หรือว่าชุดต้องการใช้งานพวกนี้จำเป็นต้องต่อ 12ถึง24 โวลต์เข้ามาก็คือเลือกเอาแล้วกันว่าจะใช้อยู่ในช่วง 12ถึง24 โวลต์ใช้กี่โวลต์ก็ได้ นะครับ ถ้าเราไม่ใช้พวก0ถึง10 โวลต์หรือว่าพวก limit switch เนี่ยเราก็ต่อแค่สัญญาณนี้ จากคอมเข้ามาโดยตรงแค่นี้ก็จบแล้วก็สามารถ run ได้ เพราะว่าตัวนี้มันก็สามารถ control ไอ้รีเลย์ตัวนี้ให้ทำงานได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นบอกขาว่า x pulse ขา pulse ของแกน x เนี่ยใช้ขาที่เท่าไหร่ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมตั้งใน 2 3 4 5 เนี่ยคือต้องมาดูตามพวกนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็กลับไปดูตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่าสัญญาณ0 10โวลต์มันมาออกตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อสายนะครับ เดี๋ยวผมตามหลักแล้วผมก็จะส่งเป็นไฟล์เป็นภาพนิ่งไปให้ดู ทางเมลนะครับ ว่าเวลาลูกค้าจะต่อสายจะต่อยังไง เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเป็น ลักษณะของบอร์ดแกนเดียวแบบ ตัวเล็กก็คือเป็น IC สำเร็จรูปก็จะต่อลักษณะต่ออย่างนี้ หลักการก็เดียวกันก็คือ จะจ่ายไฟบวกให้กับตัว สัญญาณที่เป็นบวก Input ที่เป็นบวกนะครับ ดูรายละเอียด นี่ฮะดูชัดๆ ถ้าเป็นสัญญาณที่เป็นกล่องก็จะเป็นการต่ออย่างนี้ เอาเป็นว่าถ้า ลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ย ผมก็จะส่งภาพพวกนี้ไปให้ดู ลูกค้าก็สามารถดูวิธีการเดินสารได้เลยว่าจะต้องต่อแบบไหน คือต่อแค่นี้ครับ แล้วก็เราไปเซต Mach 3ให้มันเจอ ก็จบ การทำงานเบื้องต้นของ Mach 3 เราก็สามารถรัน การทำงานของไอตัวพันวิดมอตัวนี้ได้เลย โอเค ขอบคุณนะครับ